พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ทุกๆชาติพันธุ์ที่รักและเคารพเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้กระผมเต่านินจา ใคร่อยากขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวไทยและพี่น้องประชาชนชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ ได้ติดตามดูคลิปจากที่ผมได้บรรยายแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะรัชกาลที่ 9 หรือพระชนกาธิเบศรนะครับในรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ พระองค์ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น ไม่มีการแบ่งแยกว่าใครเป็นใคร ไม่มีการแบ่งแยกว่านั่นเป็นคนบนดอย นี่เป็นคนใต้ดอย แต่ทุกคนคือประชาชนในประเทศนี้ และที่สำคัญท่านจะเห็นความห่วงใยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า ด้วยการบอกทางราชการ บอกทางรัฐมนตรี บอกทางนักการเมือง หรือผู้ที่ทำหน้าที่ในการเข้ามาบริหารประเทศ ทุกๆคนว่า ประชาชนต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ เวลานี้ ไม่ใช่รอ เพราะในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็น นักการเมืองนั้นจะเอาประเด็นของตัวเองเป็นหลัก แต่ไม่ใส่ใจประเด็นของประชาชนที่กำลังเดือดร้อน ยกตัวอย่างที่พระองค์ท่านได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม บอกว่าไม่เป็นไร น้ำท่วมแห้งแล้วก็มีงบประมาณช่วยเหลือ แต่พระองค์ท่านบอกว่าต้องช่วยเดี๋ยวนี้ เพราะน้ำมันท่วมเดี๋ยวนี้ ประชาชนเดือดร้อนเดี๋ยวนี้ ไม่มีข้าวจะกิน มีแต่ความเดือดร้อน ความยุ่งยาก ความลำบาก ดังนั้นต้องช่วยเดี๋ยวนี้ นี่คือสิ่งที่พระองค์เป็นห่วงเป็นใยพระสงฆ์นิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่า ทุกชนชาติพันธุ์ พี่น้องครับ นักการเมืองได้เคยพูดอย่างนี้หรือไม่ ไม่ว่าจะพรรคการเมืองใด นักการเมืองใด มีแต่แสวงหาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ดังที่จะมีการตั้งรัฐบาลกันในขณะนี้ ก็ประกาศอย่างออกหน้าออกตาเลยว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาล ประชุมครม.นัดแรก จะลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นก็หมายถึงว่าจะก่อให้เกิดผลกระทบ มาตรา1เกี่ยวกับการแบ่งแยกประเทศ มาตรา1มาตรา2นะเกี่ยวกับเรื่องของ112เกี่ยวกับเรื่องของสถาบัน ตรงไหนล่ะครับที่ประชาชนบอกที่รัฐบาล ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาล ตรงไหนล่ะครับพรรคการเมืองทุกๆพรรคที่จะออกมาพูดว่า ถ้าเราได้เป็นรัฐบาล จะเร่งแก้ปัญหาอยู่2เรื่อง 1. ปัญหาปากท้องของประชาชน 2. ปัญหาเศรษฐกิจให้เสร็จสิ้นภายใน กี่เดือน ไม่มีครับ นี่คือความแตกต่าง ดังนั้น เรามีสถาบัน รักเรา เราก็ต้องรักสถาบันและเทิดทูนปกป้อง คุ้มครองให้สถาบันอยู่รอดปลอดภัยต่อไป ใครที่คิดจะล้มล้างนั่นคือคนทำลายชาติ ทำลายแผ่นดิน เราจะยอมหรือพี่น้องที่รักและเคารพ ไปฟังคลิปนี้ที่พระองค์ตรัส ผมฟังแล้วน้ำตาไหล ส่วนท่านฟังแล้วจะคิดอย่างไร ไปดูกันครับ
เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ช่วยทีหลัง ตอนนี้ ผู้ที่มาประชุมนี้ก็ สนใจในเรื่องแต่ช่วยเดี๋ยวนี้ และถ้าช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องช่วยทีหลัง รัฐมนตรีต่างๆ ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าน้ำท่วมแล้วจะให้เงินสำหรับฟื้นตัว เหมือนว่าน้ำท่วมนี่มัน มีแน่ ใครจะไม่ขวัญเสีย เพราะว่าการช่วยของราชการนี่เขาก็รู้ว่า กว่าจะได้ช่วยอีกปีสองปีไม่รู้ จะได้ ท่านรัฐมนตรีคลังบอกมีเงิน เอามาให้ เอาเงินมาให้มันกินไม่ได้ ต้องสร้างต้องซ่อมต้องทำอะไรกินเวลาเป็นเดือน แต่ว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เกิด ความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนับเป็นล้านไม่ได้นับเป็นเงินไม่ได้